ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลทะเลชุบศร เป็นผู้เชื่อมโยงความรู้กับผู้เรียน ผู้รับบริการ มีความเป็นครูมืออาชีพ มีจิตบริการ มีความรอบรู้ และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการความรู้ที่ดีดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อศึกษาวิเคราะห์แยกแยะเกี่ยวกับความพร้อมของผู้เรียนในแต่ละด้านเป็นรายบุคคล มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ Google Classroom หนังสือแบบเรียนผ่าน Google Form และแอปพลิเคชัน Facebook ไลน์ ในการติดต่อสื่อสาร ตลอดจนการเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง มุ่งเน้นให้กลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็นและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ตามความเหมาะสม ยึดหลักการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและภูมิปัญญาในการดำเนินงาน อาทิ โครงการปลูกต้นไม้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผู้สูงอายุ รำวง บาสโลฟ โครงการส่งเสริมอาชีพ อาหารปันสุข ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการจิตสาธารณะ พัฒนาสังคม ชุมชน โครงการสูงวัย อย่างมีคุณภาพ ร่างกายแข็งแรง